สวัสดีค่ะท่านผู้ชมรายการกสรนิววันนี้เราอยู่กันที่โรงแรมเดอะพาลาโซถนนรัชดาภิเษกกรุงเทพค่ะ ซึ่งกรมสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานได้จัดให้มีการฝึกอบรมเพื่อยกระดับศักยภาพผู้นำคลื่นลูกใหม่กสรหรือว่า New Wave Leader DLPW ขึ้นค่ะ เพื่อเสริมสร้างองค์ความรู้ในด้านต่างๆ ในการเตรียมความพร้อมเป็นผู้นำคลื่นลูกใหม่ ให้แก่ผู้ที่ผ่านการคัดเลือกเข้าร่วมโครงการ รายละเอียดเป็นอย่างไรนั้นไปติดตามพร้อม ๆ กันเลยค่ะ วันจันทร์ที่ 28 สิงหาคม 2566 เวลา 9 นาฬิกา นายนิยมสองแก้ว อธิบดีกรมสวัสดิการและคุ้มครองแรงงาน เป็นประธานในพิธีเปิด หลักสูตรยกระดับศักยภาพผู้นำคลื่นลูกใหม่ กสร New Wave Leader DLPW ให้กับข้าราชการกรมจากส่วนกลางและส่วนภูมิภาค ที่ได้รับการคัดเลือกเข้าร่วมโครงการจำนวน 25 คน จัดขึ้นระหว่างวันที่ 28 ถึง 30 สิงหาคม 2566 ภายใต้รูปแบบการบรรยาย การฝึกปฏิบัติ การทำกิจกรรมกลุ่ม และการระดมความคิดเห็น เพื่อพัฒนาองค์ความรู้ด้านต่างๆ รวมทั้งพัฒนาทักษะให้มีความคิดสร้างสรรค์ สร้างเครือข่ายในการทำงานเป็นทีม เพื่อให้เป็นผู้นำการเปลี่ยนแปลง Change Leader แก่ระบบราชการ สามารถเป็นแบบอย่างที่ดีให้กับข้าราชการและบุคลากรกรมต่อไป
ครับเรื่องของการสร้างผู้นำรุ่นใหม่นะฮะ เป็นเรื่องที่กรมให้ความสำคัญนะฮะเนื่องจากว่าการสร้างผู้นำที่มีความรู้ความสามารถนะครับ จะทำให้การพัฒนาองค์กรเนี่ย ประสบความสำเร็จในอนาคต นะฮะเพราะฉะนั้น ผมก็เลยมีนโยบายว่า จะเตรียมความพร้อมสำหรับสร้างผู้นำรุ่นใหม่ขึ้นมาในอนาคต โดยการคัดเลือก นะครับข้าราชการ ตั้งแต่ระดับปฏิบัติการจนถึงชำนาญการพิเศษนะครับจำนวน 25 คน เพื่อมาเข้าฝึกอบรมในหลักสูตร ผู้นำคลื่นลูกใหม่ นะฮะของกรมสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานในปีนี้นะครับ เพื่อ คาดหวังว่า น้องๆทั้ง 25 คนเนี่ยก็จะได้รับ ความรู้ประสบการณ์ นะฮะในการที่จะพัฒนาตนเอง เพื่อเป็นผู้นำที่ดีมีความรู้ความสามารถในอนาคตนะครับ
แนวคิดของผู้นำยุคใหม่นะครับหรือ New Wave Leader นะครับในความคิดของผมก็คือไม่ว่าเราจะคิดถึงส่วนรวมนะครับการที่เรามีปฏิสัมพันธ์กับผู้คนภายนอกนะครับเรียนรู้อยู่ตลอดเวลาเราต้องเรียนรู้ในสิ่งใหม่เพื่อที่เราจะนำมาประยุกต์ใช้ในปัจจุบันการที่เราสามารถสื่อสารหรือ communication ไป ภายนอกก็เป็นสิ่งที่สำคัญเช่นกันครับ หรือการที่เราแก้ไขปัญหาเฉพาะหน้าได้อย่างดี เป็นสิ่งที่ผู้นำยุคใหม่ที่เราจะต้องนำมาประยุกต์ใช้เพื่อการเป็นผู้นำยุคใหม่ที่มีความสมบูรณ์แบบในทุกมิติครับ
ก่อนอื่นก็ต้องขอขอบคุณนะคะ ท่านคณะผู้บริหารของกรมสวัสดิการและคุ้มครองแรงงาน รวมไปถึงท่านคณะกรรมการ ที่คัดเลือกคัดสรรพวกเราให้เข้าร่วมโครงการผู้นำคลื่นลูกใหม่ของกรมสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานค่ะ ก็ถือได้ว่าท่านได้เล็งเห็นถึงประสบการณ์ในการทำงาน ผลการปฏิบัติงานที่ผ่านมารวมไปทั้งศักยภาพและความสามารถที่มีในตัวพวกเราค่ะ ที่พร้อมจะนำไปสู่การเปลี่ยนแปลงในอนาคตสำหรับโครงการผู้นำคลื่นลูกใหม่ของกรมสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานค่ะ ถือได้ว่าเป็นโอกาสที่ดีค่ะ ที่ท่านได้มอบให้กับพวกเราได้มาเปิดประสบการณ์ใหม่ๆ ได้มาเรียนรู้เพิ่มพูนทักษะและประสบการณ์ในการทำงาน และอื่นๆที่เกี่ยวข้องกับการทำงาน เอาไปปรับใช้และพัฒนาเพื่อความเป็นผู้นำที่ดี เพื่อความเป็นผู้นำคลื่นลูกใหม่ของกรมสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานค่ะ ขอบคุณทุกท่านค่ะ
ท่านผู้ชมคะได้รับฟังแนวคิดหรือว่ามุมมองของผู้นำคลื่นลูกใหม่กสรแล้ว มั่นใจเหลือเกินค่ะว่ากรมสวัสดิการและคุ้มครองแรงงาน จะมีผู้นำคลื่นลูกใหม่ที่เข้ามาเป็นผู้นำการเปลี่ยนแปลงในระบบราชการ เพื่อตอบสนองการทำงานในสังคมยุคใหม่ และสามารถพัฒนาหน่วยงานให้มีภาพลักษณ์ที่ดี และเป็นที่ยอมรับแก่สังคมและประชาชนต่อไปค่ะ ท่านผู้ชมสามารถติดตามรายการกสรนิวได้ค่ะ ทางช่อง YouTube กรมสวัสดิการและคุ้มครองแรงงาน อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดแจ้งเตือนกสร Channel เปิดดูเมื่อไหร่ก็มีเรื่องใหม่ให้ชม สวัสดีค่ะ
กสรคุ้มครองสิทธิพัฒนาคุณภาพชีวิตแรงงาน